ราศีกรกฎ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ ในเดือนเมษายนปี 2567 ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกรกฎเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนเมษายนนี้นะคะ จะมีดวงดาวที่เคลื่อนย้ายและส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกรกฎก็คือในวันที่ 2 เมษายน ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนพันธุก็จะย้ายออกจากภพมรณะนะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีมีนในภพสุภะ พอดาวศุกร์นะคะได้ย้ายออกจากการโคจรร่วมกับดาวเสาร์ก็จะช่วยให้ลดความกดดันให้ลดน้อยลงไป หรืออย่างน้อยนะคะ คุณที่เคยมีปัญหากับที่บ้านปัญหากับญาติพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเจ็บไข้ไม่สบาย หรือบางทีนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องทะเลาะกันก่อนหน้านี้ พอดาวศุกร์ย้ายออกจากภพมรณะนะคะ ก็จะทำให้สถานการณ์ต่างๆในชีวิตของคุณจะเริ่มดีขึ้น จากนี้ไปนะคะ ชาวราศีกรกฎคุณจะมีความสุขกายสบายใจมากขึ้น และดาวศุกร์นะคะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยนะคะ เป็นตัวแทนแห่งโชคลาภความสำเร็จ เมื่อโคจรเข้าสู่ภพสุภะนะคะ และมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นมหาอุด ก็จะส่งผลที่ดีนะคะ ให้เกิดกับเจ้าชะตา และจะเป็นจังหวะที่ชาวราศีกรกฎคุณจะมีโชคดีในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จ คุณจะมีโชคในเรื่องของสินทรัพย์ หลักทรัพย์ บ้านรถ หรือว่าครอบครัว บางคนก็อาจจะมีโอกาสได้ขยับขยายที่อยู่อาศัย อาจจะได้บ้านได้รถก็ได้นะคะ วันที่ 13 เมษายนนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษในภพการงาน และมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นมหาอุด เมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินเข้ามาสถิตอยู่ในภพการงาน และก็ยังโคจรร่วมกับดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะคะ ก็ย่อมส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีโชคดีในเรื่องของการงาน จะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง และถือว่าคุณมีเกณฑ์นะคะ จะมีรายได้ที่สูงมากขึ้น หรือถ้าหากคุณเป็นคนที่ค้าขายคนทำธุรกิจ ก็จะเป็นจังหวะที่ดีนะคะ เงินทองจะไหลมาเทมา บางคนก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินเข้ามา คุณมีโอกาสนะคะจะได้รับเงินที่รออยู่ วันที่ 22 เมษายนนะคะ ดาวพระเกตุนะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมในภพมรณะ ก็แปลว่าในช่วงปลายเดือนนะคะ คุณเองจะต้องระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้ดี เพราะว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณและคู่ครองจะต้องอยู่ห่างไกลกัน หรือบางทีคนรักของคุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้ วันที่ 23 เมษายนนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนปุตตะ จะย้ายออกจากภพมรณะเข้าสู่ราศีมีนในภพสุภะ ก็จะส่งผลนะคะให้ชาวราศีกรกฎจะกลับมามีความกระตือรือร้นมากขึ้น หากคุณเคยรู้สึกอึดอัดใจนะคะ เบื่อหน่ายกับเรื่องราวต่างๆในชีวิตนะคะ เมื่อดาวอังคารได้ย้ายราศีนะคะ ก็จะทำให้ชาวราศีกรกฎชีวิตของคุณจะอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้น ช่วงนี้หากคุณคิดหวังสิ่งใดก็ตามก็ควรรีบลงมือทำในเดือนนี้ เพราะว่าคุณจะมีทั้งดาวศุกร์นะคะ ที่โคจรเป็นลาภเป็นผลและเป็นมหาอุด และคุณเองก็ยังมีดาวคู่มิตรใหญ่นะคะ ดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัส โคจรกันอยู่ในภพการงาน ก็แปลว่าคุณกำลังจะได้พบช่องทางที่จะทำให้ชีวิตของคุณไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิม มาดูในด้านการงานกันนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานจะโคจรอยู่ในภพมรณะ ไปจนถึงวันที่ 23 เมษายน ดังนั้นนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงวันที่ 22 เมษายน ชาวราศีกรกฎคุณเองนะคะ อาจจะรู้สึกขี้เกียจ จะไม่ค่อยอยากไปทำงาน หรือบางคนช่วงนี้นะคะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางบ่อยมากขึ้น บางคนนะคะอาจจะได้ย้ายที่ทำงานก็ได้ ตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนนะคะ ในภพการงานจะมีดาวอาทิตย์โคจรร่วมกับดาวพฤหัส ก็จะส่งผลดีนะคะสำหรับคนที่อยากจะย้ายงานเปลี่ยนงาน ช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสนะคะที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หลายคนมีโอกาสจะได้เริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจใหม่ และสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ ตั้งแต่ 13 เมษายนเป็นต้นไป ก็จะส่งผลดีเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินและการหารายได้ที่จะมีเข้ามามากขึ้น เรียกได้ว่าดวงการงานจะค่อยๆดีขึ้น โดยภาพรวมนะคะ ช่วงต้นเดือนกลางเดือนอาจจะมีความรู้สึกขี้เกียจอยู่บ้าง แต่พอผ่านกลางเดือนไปแล้วนะคะ คุณจะเริ่มกลับมาขยัน แล้วก็จะมีความสำเร็จในงานมากขึ้น มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ โคจรได้มาตรฐานที่ดีนะคะ โคจรเป็นมหาอุดนะคะ อยู่ในราศีเมษ ก็แปลว่าเจ้าชะตา คุณจะมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับการเงินและการหารายได้เข้ามา จะมีเงินทองนะคะ เข้ามาให้คุณได้จับจ่ายใช้สอยมากขึ้น และดาวศุกร์นะคะที่ย้ายเข้ามาอยู่ในราศีมีนในภพสุภะนั้น ก็จะนำพาให้ชาวราศีกรกฎ คุณจะมีข่าวดีเข้ามา มีเกณฑ์จะได้รับเงินที่รออยู่ จะมีโชคลาภในเรื่องของบ้าน รถ ที่ดินสินทรัพย์ต่างๆด้วยนะคะ เดือนเมษายนนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่การเงินการหารายได้จะมีเข้ามาให้เจ้าชะตามากกว่าที่เคยได้รับ บางคนคุณจะได้เงินจากการลงทุนจากการค้าขาย และเมื่อดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเป็นมหาอุดในราศีมีน ก็ย่อมจะหนุนส่งนะคะให้เจ้าชะตา คุณจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของโชคลาภลาภลอย คุณมีเกณฑ์จะถูกรางวัลใหญ่นะคะ จะมีโชคเข้ามาแบบไม่คาดฝัน และบางครั้งคุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือทางการเงินจากคนในครอบครัวก็ได้ มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีกรกฎ เมื่อดาวศุกร์นะคะ ดาวตัวแทนความรักได้ย้ายออกจากภพมรณะ ก็จะส่งผลนะคะให้ความรักของคุณจะมีความราบรื่น จะมีความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น ส่วนคนที่ยังโสดนะคะ คุณมีโอกาสจะได้เจอกับความรักดีๆเข้ามา ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกัน ก็จะส่งผลนะคะทำให้ความรักของคุณจะมีความแน่นแฟ้นมากขึ้น แต่ยังไงก็ตามนะคะ ในช่วงปลายเดือนดาวพระเกตุก็จะย้ายเข้าสู่ในภพมรณะ ไปเจอกับดาวเสาร์นะคะ ก็อาจจะส่งผลให้หลายคู่นะคะ แฟนของคุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ